ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋อง ภาคหนึ่งเล่มที่สามตอน นำทัพเข้านครหลวง ภายในห้องพักผ่อนข้างท้องพระโรงต้าเสวียซื่อคณะเน่ยเก๋อทั้งสามขุนนางสมุหะทั้งหกกลมและขุนนางใหญ่ที่เข้าเวรต่างรอฟังข่าวอย่างร้อนรุ่มฝนที่หนาหนักกระแทกกระหน่ำพระสุธาคล้ายฟาดโบยใส่จิตใจเหล่าขุนนางได้ยินที่นอกห้องเกิดลมรุนแรงฝนหนาหนัก ฝาแรบร้องแปลบปลาบเหล่าขุนนางล้วนนิ่งเงียบงันจับจ้องมองไปยังทิศทางพระตำหนักเฉียนชิงเป็นจุดเดียวพลันบังเกิดเสียงฟ้าร้องคลื่นใหญ่เหล่าขุนนางต้องสถานขึ้นคราหนึ่งต่อจากนั้นสายวิชุแปลบปลาบเงาร่างสายหนึ่งถลันเข้ามาภายในห้องร้องขานว่า ฝ่าบาทมีพระราชกระแส เหล่าขุนนางพอฟังพากันลุกขึ้นยืนขุนนางสั่งสู่กรมพลเรือนมาเหวินเซิงพลุ่งพล่านใจจนผมเผ้าหนวดเคราสั่นพลิ้วกล่าวขึ้นว่า จางกงกงฝ่าบาทฟื้นแล้ว ฝ่าบาทเป็นอย่างไรหลิวเจี้ยนจัดอยู่อันดับแรกในขุนนางคณะเน่ยเก๋อจึงควบคุมอารมณ์ความรู้สึกไว้คุกเข่าคำนับขันทีซือหลี่ไท่เจี้ยนจางกงกงกล่าวขึ้นว่าเฉินทั้งหลายน้อมรับราชโองการเหล่าขุนนางค่อยได้ยินพากันคุกเข่ากราบกรานจางกงกงกล่าวว่า ฝ่าบาทมีพระราชกระแส ข้าไม่เป็นไรอ้ายชิงซึ่งเป็นคำเรียกขุนนางทั้งหลายไม่ต้องเป็นห่วงอ้ายชิงทั้งหลายเป็นเสาหลักของประเทศไม่อาจตรากตรำเกินไปให้กลับไปพักผ่อนขันทีอุ้ยมาเจี้ยนในวังจะจัดรถน้อมส่งพรุ่งนี้หยุดพักการประชุมเรื่องในราชสำนักให้ต้าเสวียซื่อทั้งสามตัดสินใจเองกล่าวจบก็หันกายหมายจากไปหลิวต้าเซี่ยร้อนใจขึ้นมากระโดดปราดกั้นขวางกันจางกงกงไว้กล่าวขึ้นว่า จางกงกงพระสุขภาพของฝ่าบาทเป็นอย่างไร ไทอีหมายถึงหมอหลวงบอกว่ากระไร หลิวต้าเซี่ยเป็นขุนนางคนโปรดของหงจื้อฮ่องเต้จางกงกงแม้เป็นหนึ่งในสี่ขันทีใหญ่ยังไม่กล้าล่วงเกินแต่เรื่องนี้ไหนเลยบอกกล่าวได้จึงกล่าวใต้เท้าหลิว ขออย่าได้สร้างความลำบากแก่เราท่านไม่ล่วงรู้กฎหรือ หลิวต้าเซี่ยงงงันวูบคลายมือจากการฉุดดึงแขนเสื้อจางกงกงดูท่าฝ่าบาททรงพระประชวรไม่เบาไม่เช่นนั้นกระทั่งให้เข้าเฝ้าก็ไม่ให้เข้าเฝ้าสั่งให้ทั้งหมดกลับไปพักผ่อนกลับปิดข่าวอย่างมิดชิดถึงเพียงนี้ เห็นจางกงกงจากไปอย่างรีบร้อนมาเหวินเซิงต้องกระทืบเท้าคลาหนึ่งกล่าวกับขุนนางซื่อหลางกลมพลเรือนเจียวฟางซึ่งเฝ้าเวรวันนี้ว่าเราเจียวคนแซ่เจียวคืนนี้ท่านต้องรอฟังข่าวอยู่ตลอดเวลาหากว่าฝ่าบาทฝ่าบาทมีเรื่องรีบด่วนเรียกหาก็อย่าได้ชักช้าไปหงจื้อฮ่องเต้ทรงโปรดปรานใช้สอยขุนนางเก่าขุนนางซื่อหลางกลมพลเรือนเจียวฟางก็เป็นชายชราผมขาวอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแต่ยังมีสุขภาพแข็งแรงมันเข้าใจความหมายของหมาเหวินเซิง จึงประสานมือกล่าวว่าไต่เท้าโปรดวางใจเราจะรอฟังข่าวอย่างใกล้ชิดมาเหวินเซิงผงกศีรษะยามนั้นขันทีแผนกอุ้ยมาเจี้ยนขับรถมาถึงหน้าประตูเหล่าขุนนางเก่ายังไม่เคยได้รับพระกรุณาจากฮ่องเต้เจ้าชีวิตจัดรถพาหนะน้อมส่งยามนี้กลับปราศจากความยินดีขณะที่ฝ่าสายฝนขึ้นรถหลี่ตงหยางยืนอยู่ บนแอกหน้ารถมองไปทางพระตำหนักเฉียนชิงจุดโคมไฟสว่างไสวขันทีนางกำนันเข้าเข้าออกออกบรรยากาศขมึงตึงเครียดอดทอดถอนใจยาวมิได้ยามนั้นจางฮองเฮา ไท่จือจูโฮ่เจ้ากับองค์หญิงยงฟุและยงฉุนต่างเฝ้าอยู่หน้าหอตรงนวล ถึงแม้กั้นด้วยประตูบานเดียวแต่ได้แต่สอบถามข่าวคราวจากขันทีและหมอหลวงถึงข่าวล่าสุดของพระประยุรญาติที่ใกล้ชิดที่สุดและสำคัญที่สุดก่อนที่หงจื้อฮ่องเต้จะรับสั่งเรียกหา แม้แต่พวกเขายังไม่อาจเข้าไป ภายในหอตรงนวล หงจื้อฮ่องเต้ทรงหนุนพระเขนยสดับเสียงฝนที่เบื้องนอกขันทีหวังเวี่ยเหมียวขุยกับฟ้านถิงคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าหน้าผากจรดกับพื้น กระทั่งลมหายใจยังไม่กล้าระบายออกโดยแรง เมื่อปีก่อนหงจื้อฮ่องเต้ทรงพระประชวรหนัก ทรงพักฟื้นเดือนเศษ ค่อยทุเลาคราครั้งนี้พลันหมดสติในท้องพระโรง หลังจากปฐมพยาบาลตลอดทั้งวัน พระสติค่อยฟื้นคืนมาทรงทราบว่าพระองค์มีสภาพเฉกเช่นตะเกียงใกล้สิ้นแสงแล้วพระองค์ทรงเชื่อเรื่องงมงายคราครั้งนี้นครหลวงแล้งหนักจู่ๆเกิดฝนเทกระหน่ำลงมาทั้งตกหลังจากที่พระองค์หมดสติไปไม่นานคาดว่าสวรรค์ส่งสัญญาณอย่างชัดแจ้งเตรียมส่งพระองค์สู่สวรรคาลัย พระองค์ลอบทอดถอนพระทัยที่ทรงเป็นห่วงคือราชโอรสพระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อพระชนมายุสิบเจ็ดพรรษาตอนนี้ราชโอรสอายุสิบห้าปีแล้ว แต่นิสัยไม่อยู่นิ่งขาดความหนักแน่นมั่นคงหาใช่ลักษณะของเจ้าชีวิตที่ขุนนางคาดหวังไว้ไม่ราชโอรสองค์นี้มีกำลังวังชาเต็มเปี่ยมเฉลียวฉลาดเกินคนแต่คล้ายม้าป่าตัวหนึ่งไม่ยินยอมถูกผูกมัดไว้ความจริงเข้าพระทัยว่าราชโอรสพอเติบใหญ่จะสุขุมคัมภีรภาพกว่าเดิมแต่ตอนนี้พระองค์เตรียมส่งมอบแผ่นดินให้แล้วราชโอรสรองรับได้หรือ พระองค์ทอดพระเนตรขันทีคนโปรดที่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้าทั้งสามพวกมันล้วนจงรักภักดีต่อพระองค์แต่หากเปลี่ยนเป็นไทจือที่เยาว์วัยพวกมันยังรักษาความจงรักภักดีหรือไม่หรือว่าถืออำนาจสะกดข่มในเหนือ พวกมันล้วนคุมกำลังของค่ายทหารทั้งสามและเครือข่ายสอดแนมที่ใหญ่ที่สุดของนครหลวงไว้ หงจื้อฮ่องเต้มิอาจไม่ทรงกังวลอ๋องที่ครองแคว้นทั้งหลายแม้ถูกริดรอนกำลังทหารแต่ไม่แน่ว่าไม่มีความทะเยอทะยานเมื่อวันก่อนหยางหลิงเสนอสมุดบัญชีที่เป็นหลักฐานทุจริตคิดมิชอบของเปาจิ้งเฉินขึ้นมาได้สร้างความตื่นตัวแก่พระองค์แม่ทัพในกองที่รักษานครหลวงมีความเป็นอยู่ที่เลอเลิศแต่ขุนนางชั้นที่สามนายหนึ่งเห็นแก่ผลประโยชน์เล็กน้อยกลับละเมิดวินัยทหารหากอ๋องที่ครองแคว้นหยิบยื่นมุกมณีหญิงงามให้ใหญ่ไม่ใช่ซื้อตัวเหล่าแม่ทัพขุนนางได้ยังมีการจัดสร้างเครื่องกระสุนของปืนไฟในนครหลวงถือเป็นความลับสุดยอดสุดที่ช่างฝีมือทั่วไปจะลอกเลียนได้ตอนนี้ปรากฏว่าเครื่องกระสุนถูกลอบนำออกจากค่ายเสินจีไม่ทราบตกอยู่ที่ใดถึงแม้ว่าอาวุธอัคคีเหล่านั้นมีจำนวนเล็กน้อยไม่เป็นที่น่าวิตก แต่กลัวว่ามีคนหาตัวช่างฝีมือจัดสร้างลอกเลียนขึ้นมา ถึงแม้ว่าข้าศึกทางเหนือมีทัพม้าอันแข็งแกร่งอาศัยอาวุธอัคคีไม่สามารถกำราบได้แต่หากใช้ทางใต้กลับเป็นยุทธภัณฑ์ชั้นเลิศสามารถเสริมเขี้ยวเล็บให้กับอ๋องผู้ครองแคว้นที่ถูกลดอำนาจทางทหารลงอย่างนั้นผู้ที่ซื้ออาวุธอัคคีไปเป็นใครเป็นชูอ๋องหนิงอ๋องหรือว่าอูอ๋องเหล่านี้มิอาจไม่ระวังป้องกัน หงจื้อฮ่องเต้ทอดถอนพระทัยยาวรับสั่งอย่างเหนื่อยล้าว่าเฮ้ยร่างราชโองการ ขันทีจดบันทึกแผนกซือหลี่เจี้ยนที่รออยู่หลังโต๊ะไม้จันม่วงรีบขานรับคำหนึ่งหยิบพู่กันขึ้นมาได้ยินหงจื้อฮ่องเต้ ทรงหอบอยู่ครู่หนึ่ง จึงตรัสว่า ราชโองการที่หนึ่ง เว่ยขวากงฉีฟู ดูแลค่ายเสินจีสิบสองปี ปรากฏว่าขาดความเข้มงวด วินัยทหารหย่อนยาน ปล่อยให้แม่ทัพในค่าย ลอบจำหน่ายยุทโธปกรณ์ออกไป ให้ปลดออกจากตำแหน่งผู้ดูแลค่ายเสินจี เป็นการลงโทษ ทั้งพักราชการ รองแม่ทัพทั้งสอง ให้ตั้งอิงกัวกง กัวสวินดูแลแทน พระองค์ทรงหยุดเล็กน้อยจึงรับสั่งสืบต่อ ราชโองการที่สอง ย้ายขันทีอุ้ยมาเจี้ยน ประกอบด้วยค่ายอูเซียงเถิงเซียงจัวเว่ยโย่เว่ยถังซี ออกจากวังประจำการอยู่รอบนครหลวง ค่ายสันเชียนรักษาความสงบเรียบร้อยของนครหลวง ค่ายอูจินกับค่ายเสินจีประจำอยู่ด้านซ้ายขวาของนครหลวง ให้ทัพรักษาการซ้าย ค่ายเสินจีเข้าประจำการในวังเหมียวขุยพอฟังต้องสยิวกายด้วยความหนาวเหน็บร่างหมอบต่ำกว่าเดิมฮ่องเต้เจ้าชีวิตพันรับสั่งโยกย้ายแสดงว่าทรงระวังป้องกันค่ายทั้งสี่สังกัดขันทีอุ้ยมาเจี้ยน แต่พระองค์รับสั่งที่เบื้องหน้าตนเองแสดงว่ายังไว้วางพระทัยตนเองยามกระทันหันบังเกิดความคิดพลุ่งพล่านจำแนกไม่ออกว่าเป็นรสชาติเยี่ยงไรหงจื้อฮ่องเต้ทรงวิงเวียนพระเศียรคล้ายกับจะอาเจียนแต่ยังกล้ำกลืนฝืนทนรับสั่งว่าราชโองการที่สาม ให้ฐานที่มั่นทุกแห่งเฝ้าประจำที่ เตรียมพร้อมตลอดเวลา อ๋องผู้ครองแคว้นทั้งหลายห้ามออกจากพื้นที่หากไม่มีราชโองการห้ามเข้านครหลวงหาไม่จะมีโทษฐานกบฏ พระองค์พอมีราชโองการหนึ่งขันทีจดบันทึกก็โขกศีรษะคราหนึ่งจากนั้นจับพู่กันขีดเขียนอย่างเร่งรีบหงจื้อฮ่องเต้ทรงสดับขันทีที่จดบันทึกท่องอ่านเที่ยวหนึ่งจึงรับสั่งให้นำไปประทับพระราชรัญจกรจากนั้นก็โบกพระหัตถ์ตรัสว่า พวกเจ้าล้วนล่าถอยไป เรียกไทจือเข้ามา ข้าคิดสนทนากับมัน หยางหลิงเดินเข้าห้องพักผ่อน ข้างท้องพระโรง นี่เป็นห้องยาวหลังหนึ่งภายในมืดคลึ้มเลือนสลัวเนื่องเพราะฮ่องเต้เจ้าชีวิตไม่ได้ประทับอยู่ในห้องพักผ่อนแล้วภายในจึงเงียบสงบมีแต่ขุนนางบุญผู้หนึ่งฟุบหลับกับโต๊ะหยางหลิงไม่สร้างความแตกตื่นแก่มันหากเดินถึงหน้าเก้าอี้ที่มุมห้องตัวหนึ่งทรุดนั่งลง พิงกับพนักเก้าอี้รู้สึกปวดหลังปวดเอวนัก วันนี้หยางหลิงออกจากที่ทำการหน่วยเป่ยเจิ้นฟูซือความจริงคิดแวะเข้าบ้านพอควบม้าถึงถนนหู้กวาซื่อ เห็นภายในบ้านดับไฟแล้วจึงไม่คิดรบกวนหานโย่เหนียงรีบรุดกับค่ายภูเขาทั้งยามราตรีดีที่มันไม่ได้เสียเวลาคนเพิ่งมาถึงกระโจมแม่ทัพใหญ่ราชโองการก็ถูกส่งมาถึงดังนั้นหยางหลิงนำทัพกลับนครหลวงการเดินทางเชื่องช้ากว่าที่มันควบม้าเพียงลำพังทหาร ห้าพัน นายใช้เวลาเดินทางสามวันสองคืน จนถึงวันนี้ค่อยกลับเข้านครหลวงหยางหลิงมารายงานตัวที่ห้องพักผ่อนข้างท้องพระโรงแต่รออยู่ครู่หนึ่งขันทีที่ถ่ายทอดราชโองการยังไม่เบิกตัวมันเข้าพบ หวนนึกถึงตอนนี้ฮ่องเต้เจ้าชีวิตทรงพระประชวรไม่ทราบเมื่อใดค่อยเบิกตัวมันเข้าเฝ้าจึงเข้ามาพักผ่อนในห้องสักครู่ยามนั้นเหยียดเท้าทั้งสองออกระบายลมจากปากหลับตาลงพักผ่อนไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใดได้ยินเสียงฝีเท้าดังมากระทบโสตหยางหลิงลืมตาขึ้นเห็นผู้คนที่ไม่รู้จักห้าคน เดินเข้ามา ล้วนเป็นขุนนางบุญชั้นที่สามและสี่หยางหลิงเห็นว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตนเองจึงหลับตาลงใหม่ หลายวันนี้มหาบัณฑิตต้าเสวตซื่อทั้งสามยังทำงานในวังหน่วยงานต่างๆหากมีเรื่องต้องวินิจฉัยข้อเสนอเข้าวังมาขุนนางบุญเหล่านี้เพิ่งยื่นเอกสารต่อต้าเสวตซื่อเนื่องเพราะมีอยู่หลายเรื่องต้องรีบอนุมัติจึงรออยู่ที่ห้องพักผ่อนขุนนางบุญเหล่านี้สายตาฝ้าฟางไม่ทันพบเห็นว่าที่มุมห้องนั่งไว้ด้วยแม่ทัพบูนายหนึ่งจึงนั่งลงบนม้านั่งสนทนาข้อราชการกันขุนนางจวดซื่อหลางกลมพลเรือนหวังอ้าวกล่าวด้วยความหวั่นวิตกว่า ฝ่าบาททรงพระประชวร ผ่านไปหลายวันอาการยังไม่ดีขึ้น มีเรื่องมากมายที่ต้าเสวียซื่อทั้งสามไม่สามารถตัดสินใจนี่จะทำอย่างไรดีขุนนางยศจันซื่อหยางฟางปลอบโยนว่าใต้เท้าหวังไม่ต้องร้อนรุ่ม ฟังว่าฝ่าบาทมีราชโองการให้วังตะวันออกกับเจ้าพระยาทั้งสามหารือข้อราชการกันไทจือที่เป็นรัชทายาทมีเรื่องบางประการสามารถตัดสินใจแทนฝ่าบาท หวังอ้าวทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า เฮ้ย ไทจืออายุยังเยาว์ ไม่ล่วงรู้ความทุกข์ยากของราษฎรหากวินิจฉัยชักช้าไม่ทราบมีคนรับความเดือดร้อนเท่าใดขุนนางบุญที่ฟุบหลับกับโต๊ะถูกซุ้มเสียงผู้คนปลุกตื่นขึ้นมาพอเหลียวหน้ามองเห็นเป็นหวังอ้าวจึงกล่าวที่แท้เป็นจี้จือไม่น่าเล่าซุ้มเสียงคุ้นหูอยู่บ้าง หวังอ้าวค่อยเห็นชัดตาว่าขุนนางที่ฟุบหลับกับโต๊ะเป็นขุนนางโย่ซื่อหลางกรมพลเรือนเจียวฟาง จึงรีบประสานมือกล่าวว่าที่แท้เป็นใต้เท้าเจียวอยู่เวนพระสุขภาพฝ่าบาทเป็นอย่างไร เจียวฟางสั่นศีรษะทอดถอนใจ คิดกล่าวว่ากระไรขันทีชราผู้หนึ่งก็หอบหนังสือกราบทูลเดินเข้ามา ขันทีผู้นี้เป็นขันทีประจำวังตะวันออกหลิวจินเนื่องเพราะไทจือได้รับพระราชบัญชาพระบิดาให้หารือข้อราชการกับเจ้าพระยาทั้งสาม จึงดึงตัวขันทีมาหลายคนแน่นอนพวกมันเพียงทำหน้าที่ส่งหนังสือกราบทูลที่ประทับตราแล้ว ทั้งเบิกตัวขุนนางที่ต้องการขอความเห็นไป ไม่นับเป็นเรื่องใหญ่อันใดหลิวจินความจริงเป็นขันที แผนกจงกู่มีหน้าที่ย่ำกรองยามนี้ฮ่องเต้เจ้าชีวิตทรงพระประชวรหนักอีกไม่นานไทจือจะขึ้นครองราชย์มันเป็นคนที่จูโฮ่เจ้าไว้วางใจมีอนาคตก้าวไกล ดังนั้นหลิวจินทำงานอย่างแข็งขันวิ่งเต้นระหว่างตำหนักจินเซินกับตำหนักเหวินหัว ซึ่งเป็นที่ทำงานของต้าเสวียซื่อทั้งสามกับห้องพักผ่อนนี้โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยหลิวจินหอบมาเป็นหนังสือกราบทูลที่ส่งกลับมายังกรมช่างแรงงานกับกรมราชทัณฑ์ขุนนางทั้งสองทำการรับมอบ ทั้งกล่าวขอบคุณมันหลิวจินก็รับไว้อย่างยิ้มแย้มราวกับเป็นคนอนุมัติก็มีป่านหวังอ้าวถามขึ้นว่ากงกงท่านนี้เมืองสิ้นหยางเกิดอุทกภัยหนังสือกราบทูลขอให้ช่วยบรรเทาทุกข์ยังไม่อนุมัติลงมาหรือ หลิวจินกล่าวว่าที่เราได้รับเพียงเป็นหนังสือกราบทูลของกรมช่างแรงงานกับกรมราชทัณฑ์ คาดว่าต้าเสวียดซื่อทั้งสามยังไม่อ่านหนังสือกราบทูลฉบับนี้ หวังอ้าวกระทืบเท้ากล่าวว่าเฮ้ยเราเพิ่มเติมคำด่วนลงไป เหตุใดยังไม่อนุมัติเมืองสิ้นหยางเกิดอุทกภัยราษฎรก็ไร้ที่อยู่อาศัยราชสำนัก ควรยกเว้นการเก็บภาษีแจกจ่ายเสบียงบรรเทาทุกข์จึงถูกต้อง หลิวจินนึกถึงขันทีใหญ่ภายในวังหลายท่านเอ่ยถึงขุนนางท้องถิ่นรายงานเท็จขอให้ยกเว้นการเก็บภาษีจึงอวดภูมิความรู้กล่าวว่าใต้เท้าไม่ต้องร้อนรุ่มตอนนี้เพิ่งย่างเข้าเดือนห้าไหนเลยเกิดน้ำหลากโดยเร็วไม่แน่ว่าขุนนางท้องถิ่นกับขุนนางราชสำนักที่มีภูมิลำเนาที่เมืองสิ้นหยางสมรู้ร่วมคิดกันรายงานเท็จใต้เท้าควรตรวจสอบให้ดีก่อนหวังอ้าวประจวบกับเป็นชาวเมืองสิ้นหยางพอฟังถึงกับเดือดดาลเป็นการใหญ่ยกมือตบโต๊ะร้องว่า กงกงอย่าได้ปลักปลำคนรายงานอุทกภัยเมืองสิ้นหยางส่งมาแต่แรกเรื่องความเดือดร้อนของราษฎรไหนเลยแปลกปลอมได้ท่านอย่าได้กล่าวเพ้อเจ้อเหลวไหลไป หลิวจินถูกด่าจนหน้าแดงก่ำรู้สึกเสื่อมเสียหน้าอยู่บ้างจึงแค่นหัวร่อแล้วกล่าวว่า <laughs> ที่เราเอ่ยถึงเป็นฝีมือของขุนนางทุจริตใช่ก็ใช่ มิใช่ก็มิใช่ใต้เท้าไม่ได้สมรู้ร่วมคิดใหญ่ต้องขุ่นเคืองใจไป ขุนนางจันซื่อหยางฟางก็เป็นปัญญาชนเมืองสิ้นหยางพอฟังจึงแค่นหัวรอกกล่าวว่า หากว่าทุจริตควรแสดงหลักฐานออกมาไหนเลยอาศัยลิ้นลมของท่านทำการป้ายผิดได้หลิวจินบันดาลโทสะร้องว่าว้ายท่านย่าของท่านเราตักเตือนด้วยกุศลเจตนา พวกท่านอย่าได้ถูกขุนนางท้องถิ่นหลอกลวงตบตา ท่านผู้นี้อายุมากกว่าเรา ฉะไหนโง่งมถึงเพียงนี้ ยามกระทันหันมันลืมเลือนที่ต่ำที่สูงกล่าวอีกว่าหากให้เราไปหาหลักฐานราชสำนักยังใช้สอยพวกท่านทำอะไรเราเพียงบอกว่าอาจมีขุนนางทุจริต ไม่ได้เจาะจงผู้ใดหรือว่าเหยียบถูกหางของท่าน หยางฟางบันดาลโทสะผุดลุกขึ้นร้องบอกว่า เราเป็นขุนนางชั้นที่สามของราชสำนักเจ้าคนที่ถูกจับตอนเป็นตัวอะไรคู่ควรกับการกล่าววาจาในที่นี้หรือหลิวจินถูกด่าทอซึ่งหน้าว่าเป็นคนที่ถูกจับตอนสถิตข้อห้ามถือสาของมัน จึงขุนแค้นจนหน้าม่วงคล้ำตวัดมือตบหน้าหยางฟางฉาดหนึ่งหยางฟางก็ลงมือตอบโต้ฝากรอยนิ้วมือไว้ห้ารอยพริบตานั้นขุนนางชรากับขันทีชราทั้งสองต่อยตีกันเป็นพันละวันหวังอ้าวกับพวกเห็นขันทีผู้นี้กล้าทำร้ายขุนนางบ้านเมืองจึงแซงเป็นเข้ามาห้ามปรามแต่ก็รัดคอหลิวจินไม่ปล่อยหยางฟางก็ฉวยโอกาสต่อยใส่หลิวจินสองหมัดหยางหลิงนั่งอยู่ในเงามืด ถูกเสียงทุ่มเถียงปลุกตื่นแต่แรกจึงโถมเข้าไป ดึงตัวหลิวจินออกมาจากกลุ่มคนเหล่าขุนนางเห็นผู้สอดมือเข้ามาเป็นแม่ทัพบูนายหนึ่งจึงกระชากเสียงว่า เจ้าเป็นใครขันทีผู้นี้มีเจตนาชั่วร้ายกล่าวหาขุนนางราชสำนักเจ้ากลับสอดมือเข้ามาช่วยเหลือมันหยางหลิงพอฟังจึงบังเกิดโทสะคุกรุ่นกล่าวขึ้นว่า ไต่เท้าทั้งหลายเพราะเรื่องเล็กน้อยเพียงนี้มิต้องครอบหมวกใส่กระมังเรื่องในวันนี้เกิดจากการกล่าววาจาไม่ตั้งใจทั้งหมดยอมถอยก้าวหนึ่งก็ไร้เรื่องราวใหญ่ต้องคุกคามคนไปหลิวจินถูกยื้อยุดฉุดดึงจนผมเผ้ายุ่งสยายยามนี้ค่อยเห็นชัดตาว่าคนที่ช่วยเหลือมันเป็นหยางหลิงจึงส่งเสียงร้องว่า ใต้เท้าหยางท่านดูเรากล่าววาจาใดพวกมันข่มเหงผู้คนไปแล้วแถมกันยังเหยียดเพศนางพร้อมไอ้หยางขณะทุ่มเถียงกันปรากฏขันทีน้อยผู้หนึ่งมาถึงหน้าประตูร้องบอกว่าท่านใดเป็นหยางหลิงใต้เท้าหยางฝ่าบาทเบิกตัวเข้าเฝ้า คำพูดพอกล่าวค่อยเห็นสภาพภายในห้องต้องตะลึงลานกับที่หยางฟางกับพวกได้ยินชื่อหยางหลิงมานานแต่ไม่รู้จักยามนี้ฟังว่าคนผู้นี้คือหยางหลิงล้วนงงงันวูบหยางหลิงฉวยโอกาสฉุดลากหลิวจินออกจากห้องพักผ่อนกล่าวปลอบโยนอยู่ครู่หนึ่งหลิวจินค่อยอำลาไปฟ้องร้องจูโฮ่เจ้าหยางหลิงติดตามขันทีน้อยเข้าประตูเฉียนชิง รุดสู่วังหลังเพิ่งลดเลี้ยวประตูรูปวงเดือนบานหนึ่งก็ปรากฏหญิงสาวชุดชาววังนางหนึ่งถลันออกมาหลังแคร่เถาวัลย์ทั้งสองไม่ทันระวังหญิงสาวนั้นก็โถมเข้าอ้อมอกของมันหยางหลิงรีบประคองนางไว้หญิงสาวนั้นก็ร้องโอยคำหนึ่งพละจากอ้อมอกของมันลืมตากลมโตมองดูหยางหลิงจากนั้นโถมเข้ามาใหม่คว้าแขนของมันไว้ร่ำร้องว่าที่แท้หยางเจียงจุนแม่ทัพแซ่หยางรีบตามข้าพเจ้าไปช่วยคนหวงทรงพระเชษฐาคิดไล่ล่าฆ่ากวาจิ๋วแหย่ซึ่งเป็นคำเรียกพี่ชายของมารดา